เป็นคำกริยา แปลว่าให้อาหารหรือว่าเลี้ยงนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเห็นไหมครับ สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมคือสัตว์ซึ่งเลี้ยงลูก ซึ่งเลี้ยงนะครับ เลี้ยงอะไร เลี้ยงลูกของมันนะคุณครูว่าเลี้ยงลูกของมัน เลี้ยงลูกของมัน it เติม s นะครับ เป็น possessive pronoun นะครับเป็น possessive adjective นะครับ เป็นคำสรรพนามแสดงความเป็นเจ้าของโดยมีคำนามตามหลังนะครับ it เจอกันหน้าที่ 47 ต่อนะครับ กับหนังสือ Say Hello 5 นะครับ ซึ่งเป็นตำราเรียนวิชาภาษาอังกฤษสำหรับนักเรียนชั้นป.5 หรือประถมศึกษาปีที่ 5 ทั่วประเทศที่ใช้หนังสือของสำนักพิมพ์ Mac Education นะครับ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเข้าไปเรียนในเนื้อเรื่องกันเลยนะครับ เนื้อเรื่องบทนี้นะครับเป็นบทที่ 2 ใหญ่นะครับนะหัวข้อที่ 2 ใหญ่ listen แปลว่าอะไรลูก แปลว่าฟัง and แปลว่าอะไรครับ แปลว่าและ practice แปลว่าอะไรครับ ฝึกหัด ฝึกหัดในที่นี้คือฝึกหัดพูดนะครับนะ ฝึกหัดพูด มีฝึกหัดพูด ฝึกหัดเขียน ฝึกหัดตอบ มีหลายอย่างนะครับ แต่ในหน้านี้หมายถึงฝึกหัดพูดนะครับ practice นะครับก็คือฝึกหัดพูดนะครับ ฝึกหัดคุณครูวงเล็บว่าพูด the dialogue ก็คือบทสนทนานะครับ เรามาฝึกพูดตามบทสนทนากัน เพราะฉะนั้นคุณครูให้ฟังคลิปเสียงต้นฉบับเลยนะลูกนะ แล้วเราจะได้มาพูดหรือว่ามาแปลกันด้วยนะครับ
CD Script 22 for Students Book. Activity 2. Listen and practice. A. Practice the dialogue. After school, Tom and Jane are on the school bus. They are talking about the weekend.
What will you do on Saturday?
I will go to the zoo with my family.
Great! Can I go with you?
Yes, of course. What animal do you like?
I like lions, and you?
I like giraffes.
I know that lions are mammals.
What's a mammal?
I'll show you a printout tomorrow.
A mammal is an animal that feeds its young on milk. Whales and dolphins are mammals. They live in the sea. Bats are mammals that can fly. Cows and dogs are mammals. They live on farms. Zebras, lions, and giraffes are mammals too. They live in the grasslands.
โอเคครับ ฟังเสียงต้นฉบับจบไปแล้วนะครับ มาฟังคำแปลแล้วก็ฟังคุณครูอภินันท์อ่านอีกครั้งนะครับ After school นะลูก after นะครับ แปลว่าหลังโรง school แปลว่าโรงเรียน แต่ after school ไม่ได้แปลว่าหลังโรงเรียน หรือด้านหน้าโรงเรียนอะไรทั้งสิ้นนะครับ แต่แปลว่าหลังจากเลิกเรียนเห็นไหมครับ ภาษาอังกฤษนะ เราต้อง เราต้องศึกษาให้ละเอียดนะครับนะ หลังจากเลิกเรียนนะครับ after school ทอมและเจนนะครับ are on the bus, the school bus. Are ก็แปลว่าอยู่เป็นอยู่คือนะครับ เพราะฉะนั้นคำนี้แปลตามศัพท์ก็แปลว่าอยู่นะครับ อยู่บนนะครับ อยู่บนในที่นี้ก็คืออยู่ในนั่นเองนะครับ ไม่ได้หนังนั่งบนหลังคานะ <laughs> อยู่ใน school bus ก็ใช้คำว่า on นะลูกนะ อยู่ในรถบัสโรงเรียนนะครับ They are talking, they are talking นะครับ ถ้านักเรียนเรียนรู้เรื่อง tense นะครับนะ ก็จะทราบว่าเป็น present continuous tense นะครับ คือประธานบวก verb to be บวก verb ing นะครับ แปลว่ากำลังนะครับ พวกเขากำลังคุยกันนะครับ about เกี่ยวกับ the weekend ก็คือเกี่ยวกับวันหยุดสุดสัปดาห์ วันหยุดสุดสัปดาห์ที่คุยกันก็คือจะไปไหนกันหรือว่าจะทำอะไรนะครับนะ จะทำอะไรในวันหยุดสุดสัปดาห์นี้ เมื่อกี้ฟังไปแล้วก็มาดูคำแปลจากคุณครูพี่นันกันเลยนะครับ ทอมนะครับคุยกับเจนนะครับ นั่งอยู่บนรถบัส ทอมบอกว่า What will you do on Saturday? On Saturday? คุณจะทำอะไรในวันเสาร์นะครับ มีคำว่า will แปลว่าจะ คุณจะทำอะไรในวันเสาร์วันนะครับ คุณครูบอกแล้วว่าใช้ on นะลูกนะ แต่ถ้าเดือนให้ใช้ in นะลูกนะ เดือนให้ใช้ in แต่ถ้าเดือนพร้อมกับวันที่ก็ใช้ on เหมือนเดิมนะจำให้ดีนะลูกนะ หลักไวยากรณ์ตรงนี้นี่สำคัญสำหรับนักเรียนที่เรียนเพื่อสอบนะครับนะแต่เรียนเพื่อพูดเนี่ยคุณครูบอกแล้วไม่เป็นไร คุณครูเองนะครับ เวลาพูดก็บางคลิปนักเรียนก็จะเห็นว่าพูดผิดนะครับนะ ไม่ถูกตามหลักไวยากรณ์หรอกนะครับเพราะรีบๆนะครับ ไม่ได้ร่างมาก่อนว่าจะพูดว่าอะไรนะครับ เจนก็เลยบอกว่า I will go to the zoo with my family. I ฉัน will จะ go ไปนะครับ to the zoo, zoo แปลว่าสวนสัตว์นะครับ with กับนะครับ my family, family ครอบครัว my ของฉันนะครับ แต่คุณครูเขียนว่าจะไปเที่ยวก็ไม่เป็นไรนะครับ จะไปในนี่คือไปเที่ยวนะครับนะ ทอมก็เลยว่า great, great ตัวเดียวนะครับ แปลว่าดี แปลว่ายิ่งใหญ่ เพราะฉะนั้นในที่นี้เป็นคำอุทานนะลูกนะ คุณครูก็เลยแปลว่าดีจังก็ได้นะครับนะ Can I go with you นะครับ Can แปลว่าสามารถแต่ใช้ในประโยคที่ขออนุญาตนะครับ ขออนุญาต เช่น Can I come in? Can I go out? เวลาเราพูดกับคุณครูนะครับ ว่าจะเข้าในห้องเรียนและจะออกไปจากห้องเรียนนะอย่างนี้นะครับ ก็ใช้ can นำหน้า ใช้ในประโยคขออนุญาต นี่ก็เหมือนกันนะครับ คืออนุญาตให้ฉันไปกับคุณได้ไหมนะครับ แปลสุภาพนะ แต่แปลแบบคุยกับเพื่อนก็คือให้ฉันไปด้วยคนได้ไหมนะครับ เจนก็ใจดีนะครับ เจนก็บอกว่า yes of course yes of course หมายถึงว่าได้เลยเพื่อนนี่สำนวนคุณครูนะ นี่เจนคือชื่อบุคคลผู้พูดได้เลยเพื่อนแล้วก็ what animal do you like ก็ถามทันทีเลยนะครับ what animal นะครับ what ตามด้วยคำนามเลยก็ได้นะครับ แล้วค่อยมาตามด้วยกริยาช่วยอีกทีหนึ่ง What animal do you like นะครับ like นะครับคุณครูเน้นทุกคลิปเลยนะครับ เวลาลูกเจอคำว่า like ทีไร like ตัวนี้นะครับ แปลว่าชอบใช้กับ verb to do นะครับ แต่ถ้าแปลว่าเหมือน แปลว่าคล้ายให้ใช้กับ verb to be นะครับจำไว้เลย ถ้า what animals นะครับ are you like นะครับ จะแปลอีกความหมายหนึ่งเลยนะลูกไหมลูกรู้ไหมแปลว่าอะไร What animal are you like นะครับ แปลได้เลยนะประโยคนี้แล้วแปลว่า คุณเหมือนสัตว์อะไร <laughs> เห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นนักเรียนอย่าใช้ verb กริยาช่วยผิดนะครับนะจะใช้ผิดจาก verb to do เป็น verb to be และเสร็จเลยสำหรับประโยคนี้นะครับ What animal are you like นะครับ คุณดูเหมือนสัตว์อะไรเสร็จเลยนะครับ แต่ถ้า what animal do you like คุณชอบสัตว์อะไรนะครับ เห็นไหมประโยคนี้น่าคิดนะ โอเค I like lions and you เมื่อกี้คุณครูฟังคลิปต้นฉบับเนี่ยโอ้โหเขาพูดเร็วมากเลยนะครับ ตรงนี้นะ ยอมรับเลยเนี่ยสำเนียงฝรั่งเนี่ย I like lions and you I like lions and you นะครับ พูดเร็วมากๆเลยนะครับ I like lions and you เนี่ย I like lions and you นะครับ ฟังเกือบไม่ทันนะ ก็แปลว่าฉันชอบสิงโตนะครับ แล้วคุณล่ะ แล้วเธอล่ะนะครับ and you เนี่ย I like giraffe นะครับ เจนก็บอกว่าหนูชอบยีราฟนะครับ ยีราฟในยอยักษ์นะครับ ไม่ใช่จอจานนะ ทอมก็เลยบอกว่า I like that lions I know โทษทีครับ I know that lions are mammals. I know that lion ไม่ใช่ that lion lion that ตรงนี้ไม่ได้ขยาย lion นะลูกนะ ไม่ได้ขยายว่าสิงโตตัวนั้นนะครับ that ตรงตัวนี้นะครับ ก็แปลว่าว่านะครับ แปลว่าว่านะลูกนะ ฉันรู้ว่านะครับ I know that แปลว่าฉันรู้ว่านะครับนะทั้ง 3 ตัวเนี่ยเพราะ that ตัวนี้นะครับลูกนะนอกจากจะแปลว่าซึ่งแล้วนะครับนะไปแปลว่าว่าก็ได้นะครับ ในประโยคนี้แปลว่าว่านะ อย่าลืมนะครับ that ตัวนี้แปลว่าว่านะครับ ซึ่งนานๆจะเจอสักทีนะลูกนะ that ตัวนี้เดี๋ยวคุณครูพิมพ์ให้เลย แปลว่าว่าสวยเลยลูกมาอยู่ตรงนี้เลย แปลว่าว่าครับ นะ แปลว่าว่า นะครับ I know that แปลว่าฉันรู้ว่านะครับ lions นะครับ สิงโตนั้นเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมนะครับ mammals นะครับ ไม่ใช่ animal นะ mammals นะครับ แล้วก็ไม่ใช่ mammals ด้วยนะครับ mammals เจนก็เลยถามว่า what is a mammal แล้วสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมนี่คืออะไรนะครับ สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมคืออะไร นะครับ ทอมว่าไงครับ ทอมบอกว่า I will นะครับ ตัวนี้ย่อมาจาก will แปลว่าจะนะครับ I will show you show แปลว่าแสดงให้เห็นนะครับ คุณครูก็เลยแปลเป็นสำนวนว่าพรุ่งนี้ฉันจะปริ้นนะครับ ก็วงเล็บปริ้นก็คือพิมพ์นะครับ พิมพ์ภาพมาให้ดู แต่ว่าถ้าแปลตามศัพท์นะครับ I will show you ฉันจะแสดงให้คุณดูนะครับ แปลว่าอย่างนั้นนะครับ I will show you แสดงอะไรครับ แสดง a print out tomorrow print out แปลว่าปริ้นภาพออกมานะครับนะ ไปปริ้นภาพออกมา tomorrow พรุ่งนี้ ก็เลยแปลเป็นสำนวนว่าพรุ่งนี้ฉันจะปริ้นภาพมาให้ดู เป็นว่าจบบทสนทนาข้างบนนะ ทีนี้มาดูบทความตรงนี้อีก ต้องทำให้เล็กนิดหนึ่งนะลูกนะ บทความตรงนี้นะครับ A mammal is an animal that feeds its young on milk นะครับ ประโยคนี้จำไว้ดีนะครับนะ ซึ่งถ้าดูคำแปลเป็นภาษาไทยแล้ว เหมือนกับว่าแปลแบบกวนๆนะครับนะ แต่ภาษาอังกฤษเนี่ยโอเคเลย สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม คือสัตว์ซึ่งเลี้ยงลูกของมันด้วยนม นะ ถ้าฟังดูแล้วเหมือนกับแปลกวนๆนะครับนะ แต่ไม่ใช่นะครับนะ เดี๋ยวคุณครูจะอธิบายให้ละเอียด นะครับ สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมคือสัตว์ซึ่งเลี้ยงลูกของมันด้วยน้ำนม นะครับ นี่คือคำแปลสำนวนของคุณครูนะ นั่นก็หมายความว่า a mammal mammal แปลว่าสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมนะครับ นะ is แปลว่าคือนะครับ an animal คือสัตว์นะครับ that แปลว่าซึ่งเห็นไหมครับคุณครูบอกแล้วนะ that อยู่ในประโยคเนี่ยนานๆถึงจะแปลว่าว่าสักทีหนึ่งนะครับ ถ้าตามหลังคำกริยานะลูกนะตามหลังกริยาเนี่ยแปลว่าว่านะครับ I know that ฉันรู้ว่า แต่ถ้าตามหลังคำนามเนี่ยมันขยายคำนามที่อยู่ข้างหน้านะครับ ก็เลยแปลว่าซึ่งนะครับ ซึ่งเป็นสัตว์ซึ่ง feed นะครับเติม s นะครับ เป็นคำกริยา แปลว่าให้อาหารหรือว่าเลี้ยงนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเห็นไหมครับสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมคือสัตว์ซึ่งเลี้ยงลูกซึ่งเลี้ยงนะครับเลี้ยงอะไรเลี้ยงลูกของมัน นะคุณครูว่าเลี้ยงลูกของมันเลี้ยงลูกของมัน it เติม s นะครับเป็น possessive pronoun นะครับเป็น possessive adjective นะครับ เป็นคำสรรพนามแสดงความเป็นเจ้าของโดยมีคำนามตามหลังนะครับ it เติม s แปลว่าของมัน อะไรของมันล่ะครับยังเฉยๆในที่นี่นะลูกนะ มันย่อมาจาก young children นะครับ ลูกแปลว่าลูกๆนะครับ children แปลว่าลูกๆนะลูกนะ ไหนคุณครูจะพิมพ์ให้หน่อย มัน ขึ้นอะไรขึ้นมา young ตัวนี้ย่อมาจาก young นะคำเต็มแล้วมันต้องย่อมาจาก young children นะครับ young children children ในที่นี้แปลว่าลูกๆนะลูกนะ ลูกๆทั้งตัวเมียตัวผู้รวมกันหมดเลย นะครับ young young ในที่นี้ย่อมาจาก young children ซึ่งหมายถึงต้องเป็นคำนามนะครับนะแต่ young ตัวเดียวเนี่ยเป็นคำ adjective เป็นที่ย่อเป็นที่เข้าใจนะครับ ซึ่งนะครับมันเลี้ยงลูกนะครับเลี้ยงลูกเด็กเลี้ยงลูกอ่อนๆนะต้องเรียกอย่างนั้นนะครับ ถ้าแปลละเอียด เลี้ยงลูกอ่อนๆนะครับ เพราะ young แปลว่าหนุ่ม เดี๋ยวตรงนี้คุณครูพิมพ์เพิ่มไปนิดหน่อยนะ เลี้ยงลูกอ่อนนะครับ เลี้ยงลูกอ่อนของมัน ใส่อย่างนี้ก็แล้วกัน เลี้ยงลูกอ่อนของมันด้วยน้ำนม สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมคือ สัตว์ซึ่งเลี้ยงลูกอ่อนของมันด้วยน้ำนม เพราะจะได้แปลตามศัพท์นี้เลย young นะครับ young children นะครับคือเลี้ยงลูกอ่อนๆของมัน on milk นะครับแปลว่าด้วยน้ำนมนะครับ ถึงจะไม่ได้ใช้ คำศัพท์ว่า with milk ก็ตามนะครับ ใช้ on milk นะครับ ก็ไม่เป็นไร โอเคนะ เข้าใจละเอียดแล้วนะครับ ไปต่อ whales ปลาวาฬหลาย ๆ ตัว and และ dolphins ปลาโลมาหลาย ๆ ตัว นะครับกริยา เพราะประธานพหูพจน์ mammals ก็เป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมเช่นกัน นะครับ ปลาวาฬและปลาโลมา They ในที่นี้คือปลาวาฬและปลาโลมานะครับ live อาศัยอยู่ in ใน the sea ในทะเล bats นะครับเติม s ค้างคาวนะครับ ไม่ได้แปลว่าไม้ตีนะ เพราะ bat แปลว่าไม้ตีก็ได้ ค้างคาวหลาย ๆ ตัวก็เป็น mammals นะครับ เป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม that เห็นไหมครับมาอีกแล้วแปลว่าอะไรลูก แปลว่าซึ่งครับ นะครับ คุณครูไม่ได้ใส่ไว้ก็ไม่เป็นไรนะครับสำนวนภาษาไทยเนี่ยไม่จำเป็นต้องใส่ซึ่งตลอดนะครับ แต่คุณครูแปลให้ละเอียดนะครับ บอกแล้วว่าต้องแปลให้ละเอียด ไม่งั้นเดี๋ยวนักเรียนแปลผิดนะครับว่าค้างคาวคือสัตว์ นั้นไม่ได้นะครับ that ไม่ได้แปลว่านั้นในประโยคนี้ ซึ่งนะครับ can สามารถ fly บินได้นะครับ cows นะครับซึ่งแปลว่าวัวนะครับ and dogs ซึ่งแปลว่าสุนัขนะครับ ก็เป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม They พวกมันก็คือนะครับทั้งวัวและสุนัขอาศัยอยู่ในฟาร์มนะครับ on farm แปลว่าในฟาร์มนะไม่ถึงจะไม่ใช้ in ก็ตามนะครับ ฟาร์มก็ทับศัพท์ไปเลยนะลูกนะ Zebra เติม s นะครับม้าลายหลาย ๆ ตัว lions เติม s นะครับ สิงโตหลาย ๆ ตัว and และ giraffes นะครับเติม s ยีราฟนะครับ are mammal too too ตัวนี้แปลว่าด้วยเหมือนกันนะครับ นะครับ ด้วยเฉยๆหรือด้วยเหมือนกันนะครับนะ ด้วยเหมือนกัน They ก็คือทั้ง 3 อย่างนี้นะครับ ทั้ง zebra ทั้งม้าลาย ทั้งสิงโต แล้วก็ยีราฟอาศัยอยู่ใน grassland grass แปลว่าหญ้านะครับ land แปลว่าพื้นดิน พื้นดินที่เต็มไปด้วยหญ้าก็อยู่ในทุ่งหญ้านะครับเห็นไหมครับ ยากไหมลูก ยากตรงที่ไม่รู้ศัพท์นะครับนะ ถ้าลูกรู้ศัพท์รู้หลักการใช้ verb to do verb to be verb to have หรือตามคลิปครูอภินันท์มาเรื่อยๆ จนถึงหน้า 47 ก็น่าจะ เก่งขึ้นใช้ได้นะครับ คุณครูคิดว่านะครับ ก็เป็นนั้นว่าจบหน้า 47 ถ้าคิดว่าคลิปของคุณครูอภินันท์มีประโยชน์นะครับ ก็ช่วยกด Subscribe ช่อง krunan Channel นะครับ กด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับ ให้เพื่อนๆนะครับ ได้เรียนกันนะครับ ขอบคุณครับ แล้วเจอกันใหม่ในหน้าที่ 48 วันนี้ก็สวัสดีครับ
Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay.